สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผม ManueL นะครับ และคลิปนี้อยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้อยู่กับบีโร่อันดับหนึ่งประเทศไทยนะครับ ชื่อว่าอีโก้สูงกว่าความดันนั่นเองนะครับฮีโร่ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาให้ดูการเดินเกมของบีโร่อันดับหนึ่งในซีซั่นที่ สามสิบห้า นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกเซต rune item พลังแฝงของบีโร่อันดับหนึ่งก่อนเลยนะครับ เริ่มที่สีแดงนะครับ ใช้เป็น Onslaught สิบ เม็ดนะครับ สีม่วง Assassinate สิบ เม็ด ส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับ พลังแฝงนะครับ ตองเขาใช้เป็น Devil Awakening นะครับ มาดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็นดาบฟาร์มโซลิเวอร์ รองเท้าลด cooldown ดาบวีค Broken Spear เคียว แล้วก็ปิดท้ายด้วยดาบแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของบีโร่อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ
สายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix โฟร์ เค เลือกชมได้ทั้งมือถือ iPad คอม และทีวี มีทั้งโปรรายวันรายเดือน และพิเศษกับโปรหัวบ้านถาวรในราคาสุดคุ้ม เป็นไปตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนด ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน ร้านมีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ แอดได้ที่ @sharkpm ได้เลยนะครับ
มาครับ มาดูบีโร่อันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าบีโร่ patch นี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ หลุดแบนเมื่อไหร่นะครับ ไม่ฝั่งเราเล่นเนี่ย อีกฝั่งก็หยิบไปเล่นแน่นอนนะครับ ผมให้บีโร่เนี่ยเป็นป่า top หนึ่ง tier S ของซีซั่นนี้เลยนะครับ คือแบบเป็นป่ายอดนิยมอ่ะทุกคน มันเจอบ่อยมากนะครับ ไม่โดนแบนเนี่ยก็ต้องโดนหยิบมาเล่นแน่นอนนะครับ อ่าอันนี้น้องเขาจะฟาร์มเป็น buff ฟ้าก่อนเลยนะทุกคน นี่ครับจะเป็นเทคนิคการฟาร์มสองกองนะครับ ทุกคนก็ดูไว้แล้วก็เอาไปลองเล่นตามได้นะครับ อัพสองมาเนาะ ซึ่ง skill สองเนี่ยมันจะเป็นการเก็บ stack นะครับ แล้วก็ตีชิ่งแบบนี้เนาะนะครับผม ซึ่งต้นเกมนะครับเป็นอะไรที่เกรียนมากๆเนาะ สมมุติถ้าเรากำลังฟาร์มสองกองอยู่เนาะ แล้วอีกฝั่งเนี่ยเขาเดินมาแบบชิดๆกันสองตัวสามตัวแบบเนี้ยบีโร่สามารถสวนได้นะครับ เป็นป่าที่แบบเออต้นเกมก็แรงกลางเกมก็โหด late game แม่งก็แรงเหมือนกันนะครับ damage แบบล้นอะทุกคน ก็คือยิ่งโดนลุมเนี่ยยิ่งชอบนะครับ skill มันชิ่งได้แล้วมันดูดเลือดแรงนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่ patch นี้จะโดนแบนบ่อยๆนะครับ เพราะเวลาบิโลเนี่ยมันอยู่ในวง fight มันหยุดยากมากๆนะครับ แล้วการเข้า fight เนี่ยแป๊บเดียวถึงตัวเนาะ ซึ่งก็จะมีอยู่สองร่างนะครับ ถ้าบิโลใช้ skill หนึ่งอยู่ในน้ำเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวเร็วขึ้นนะครับ แล้ว ulti จะเป็นการกระโดดเข้าไปตะครุบเลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ล่างคนเนี่ยมันสามารถแบบเอ่อเนี่ยกระโดดแล้วก็ผลักอีกฝั่งไปยังทิศที่เรากำหนดได้นะครับ มีอยู่สองร่างนะครับ คือร่างฉลามเนี่ยก็จะเก่งมากๆนะครับร่างในน้ำเนาะ แต่เงื่อนไขก็คือต้องอยู่ในน้ำนะครับ อยู่บนพื้นดินไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าอยู่ได้แป๊บเดียวมั้งแต่ว่าไม่ได้อยู่ถาวรนะทุกคน ถ้าอยู่ในน้ำก็จะแบบอยู่ได้เรื่อยๆนะครับ stack ตรงนี้นะครับเก็บได้สูงสุดสาม stack นะครับ เป็นไปได้ก็จะเก็บให้ครบสาม stack ก่อนเข้า fight เนาะมันจะมี stack ในการชิ่ง creep ชิ่งคนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็แรงซูนะครับ ไม่รู้ว่ากดโซโล่มาหรือมากับเพื่อนนะครับ แต่ยังไงก็ตึงแน่นอนครับเกมนี้ นี่ครับเข้าเคนไปก่อนเลยครับเนี่ยถ้าเป็น ร่างคนมันก็จะ ผลักถอยหลังมานะครับ สามารถแบบ ช้อน carry ออกนอกป้อมมาได้นะครับ ถ้า เข้าจังหวะดีๆเนาะเข้าจังหวะเก่งๆก็จะทำได้นะครับ เล่นแบบบรรลุ ขั้นสุดของบิโร่แล้วนะครับ อันนี้น้องเขาจะขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown ก่อนเลยนะทุกคนยังไม่ขึ้นเป็นแบบ โซลิเวอร์ขั้นสองนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะขึ้นมาทำ offlane เนาะ แต่ก็หลอน passive เคนไปก่อนนะ <laughs> passive เคนมันมีกระพริบกระพริบไงมันก็แบบเอออยู่ทางไหนวะอะไรอย่างงี้นะครับ ตรงนี้เอามังกรไม่ทันนะครับ ก็เอาเป็น dark แทนเนาะ trade object ไปนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องอาจจะพึ่งเฟอร์เรนด้วยนะครับโอ้โหแล้วตรงนี้ครับผมเรียบร้อยครับ ช้อนมาสองตัวครับ คือแบบ ชิงปุ๊บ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 ตายแล้วเห็นไหมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะอีกฝั่งแบบตายแบบงงๆนะครับ สองศูนย์แล้วครับต้นเกม อันนี้น้องเขาก็มาฟาร์มนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนนะเออฮีโร่นะครับฮีโร่ในทีมเนี่ย patch นี้เอ้ยไม่ใช่ตานี้เนี่ยผมว่าต้องพึ่งฟอร์เรนนิดนึงนะฮะพึ่งโดยการแบบเข้าไปลำให้เพื่อนเนาะเพราะว่า roam ฝั่งเราเนี่ยเป็นอลิสเนาะจะยืนไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่อง damage การต่อระยะไกลเนี่ยก็จะน่ารำคาญมากนะครับสลิมจะค่อนข้างเล่นยากอ่ะโหยแล้ว flick ติดหินด้วยนะครับแบบนี้หวานเจี๊ยบเลย สลิมครับผม ได้มา สามศูนย์ แล้วนะครับ เนี่ยเป็นป่าที่ทำเกมไวมากๆนะทุกคน เคลื่อนที่ชุบชับชุบชับนะครับ ผมให้ความยากฮีโร่ตัวนี้สัก สี่จุดห้า แล้วกัน นะครับผมเหลือไว้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็เล่นยากพอสมควรนะครับแต่ก็ถ้าเล่นดีๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะครับเอาง่ายๆจะเล่นง่ายกว่าอ้อยอยู่นะทุกคนคือแบบ เอ่อท่าสองตีชึบชึบชึบแล้วก็ท่าหนึ่งเนี่ยเอาไว้หนีได้หรือว่าเอาไว้ไล่ตามได้นะครับ ให้ สี่จุดห้า นะครับแต่ก็มือใหม่นะครับอยากแนะนำให้ไปฝึกเล่นในโหมดธรรมดาก่อนเนาะให้เข้ามือก่อนนะครับ ฮีโร่ตัวนี้มันก็มีความยากของมันนะครับ แล้วก็ต้องใช้มานาด้วยนะทุกคน รู้สึกว่าจะใช้เปลืองมากเลยนะ มานา buff ฟ้าเนี่ยคือต้องอยู่ติดตัวแทบจะตลอดเวลานะครับ มาแล้วครับเห็นสลิมแล้วนะแล้วเขา flicker ไปแล้วด้วยนะ โอ้โหแล้วแบบนี้ครับกระโดดท่าสองไปแล้วปั๊มได้แบบเรื่อยๆเลยนะทุกคน ไปครับ ไปที่เลนล่างครับ ทำเกมแบบรวดเร็วนะทุกคน น้องคนนี้เนี่ยก็เคยออกเป็นเคน top หนึ่งเนาะแต่ซีซั่นนี้เนี่ยน้องเขาก็ได้มาดันเป็นบิโร่ อันดับหนึ่งนะครับ เคยเป็นอดีต main เคนมาก่อนนะครับ ก็อาจจะรู้เหลี่ยมเนาะอีกฝั่งมีเคนด้วย รู้ว่าแบบเออแม่งจะไปทางไหนอะไรยังไงแบบนี้นะครับ อุ้ยเราใส่ในป้อมเลยนะครับโอ้โหยังมีเกาะอลิช่วยอยู่นะ อันนี้น้องเขาขึ้นมาเป็นอ่าโซลิเวอร์ขั้นสองแล้วก็จะข้ามออกไปเป็นดาบวีคเลยนะครับ เทคนิคการออกของของน้องเขาเนาะ ยังไม่รีบขึ้นเป็น Broken Spear แล้วผมมองว่าถ้าขึ้นแบบนี้ก่อนเนี่ย จะแบบเน้นนัวใน fight ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เข้าแล้วเข้าสุดอ่ะก็จะขึ้นเป็นดาบวีคมานะครับ เทคนิคการออกของของเมส้มแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะทุกคน ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดแล้วก็สไตล์การเล่นของผู้เล่นเนาะ บางคนเนี่ยจะเน้นแบบอ่าเน้น damage นะครับ เอา object บางคนเน้น gank ให้เพื่อนทำเกมไวให้เพื่อนเล่นสบายนะครับ มีหลายสายหลายสไตล์การเล่นนะทุกคนฮีโร่เหมือนกันก็จริงนะครับแต่การเล่นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าฆ่าไปห้าตัวแล้วนะครับ เหมือนเมื่อกี้ วิบเขาจะอะไรสักอย่างนะ <laughs> อะไรเหมือนเล่นไม่ได้ไม่ต้องสงสัยอะ เหมือนจะเคืองกับโลมหรือว่าเคืองใครหรือเปล่า อ่าก็เล่นยากจริงนะครับ เพราะว่า เป็น roam อลิสอะเนาะถ้าไม่ได้อยู่ติดกับเพื่อนใกล้ๆเพื่อนก็ไม่มีทางช่วยได้นะครับ น่าจะแบบเอองอนใครสักคนในทีมแหละนะครับ carry บิโลก็พยายามแบบ ประคองทีมให้อยู่นะ พยายามเออขึ้นมาช่วยวิบหน่อยนะ ล่อตีนนะ โผล่ตัวนะครับเคนก็พยายามจะมา อ้าวแล้วตรงนี้ครับแอนเนต ulti แล้วนะครับและเข้าไปตรงนี้ครับ เข้าสุดครับกดดาบวีคแล้วออกมานะครับ ได้มาสอง kill นะครับ ก็ดูจากสไตล์การเล่นเป็นสไตล์ที่ aggressive มากนะครับน้องคนนี้ เข้าเป็นเข้าอ่ะนะครับ ก็ฆ่าได้นะครับแต่ก็ object อย่าให้ขาดเนาะหน้าที่ป่าต้องเอา object ด้วยนะครับ เป็น key หลักเลยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ object ห้ามขาดนะครับเพราะว่า buff dark นะครับช่วงแปดนาทีขึ้นไปเนี่ย เป็น buff ที่สำคัญมากในการขึ้นบ้านนะครับ ทำให้เกมอ่ะมันจบไวมากขึ้นนะครับ มี buff dark เออถึงเราปล่อยเลนบนใช่ไหมเลนกลางกับเลนล่างก็จะมี vanguard ทำให้ creep ฝั่งเราสูงอยู่นะครับเวลาถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ย ถ้า creep เราสูงก็โอกาสโดนจบป้อมน้อยนะครับอันนี้น้องเขายังไม่รีบขึ้นเป็น Broken Spear นะทุกคนพอได้ดาบวิกเสร็จเนี่ยน้องเขาจะขึ้นเป็นเคียวต่อเลยนะครับ ขึ้นของแบบว่าเน้นอยู่ใน fight ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะยืนได้นะครับ แต่ช็อตนี้เข้าไปครับโอ้โหโดนแอนเนตขัดนะทุกคนเสียดายมากครับ คือถ้าไม่โดนแอนเนตขัดเนี่ยผมว่า อาจจะมีสอง kill อะเนาะ อันนี้ก็ถามเพื่อนนะมันยังไม่ ulti อีกหรอโหเสียดายมากเขาช็อตเมื่อกี้นะแต่ไม่เป็นไรครับคนเรามีพลาดกันได้นะครับ เนี่ยก็ โดน shutdown ไปตัวหนึ่งเนาะ เกิดมาใหม่ตรงนี้นะครับเหมือนเพื่อนจะเล่นกันที่เลนกลางนะครับได้ shutdown วีร่าไปนะครับผมก็ไม่มี fight อะไรมากมายนะแต่เหมือนว่าจะมีคนแอบดูอยู่นะครับมีอะไรกระพริบบนหัว แต่ผมว่าเคนเนี่ยไม่กล้าเปิดหรอกนะถ้าเปิดนี่โดนสวนตายแน่นอนนะครับ มีทั้งดาบวีกนะ ยังไงก็เบิร์นไม่ตายนะครับโอ้โหแต่เคนอีกฝั่งนี้ก็เงินอันดับหนึ่งนะทุกคน แต่ผมให้บิโร่อะถ้าโดนเปิดนะครับยังไงก็สวนได้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็มาเอามังกรอีกรอบนึงนะครับ เล่นตาม timing นะเนาะ ช่วงเก้านาทีนะครับอยู่ในช่วงกลางจะไป late game แล้วนะครับ เอารีบหาเคียวเนาะ ฟาร์มก่อนนะครับ บีบก็เริ่มมีของแล้วแหละก็ เนี่ยเริ่มโดนล้วงนะครับ แต่เพื่อนก็ช่วยไว้ทันนะครับได้เคียวแล้วนะครับชิ้นต่อไป ขึ้นเป็น spear นะครับผม spear ล็อกกินุสนะครับ ความบวกตลอดนะครับเจอปุ๊บใส่เลยครับ ใส่เลยครับไม่ต้องพูดเยอะครับใส่อย่างเดียว ได้มาสองคิวครับผมอึ๊บอ่านี่ครับมีเคียวนะครับอุ่นใจนะ เข้าไฟแบบไม่ต้องกังวลนะครับ เข้าแล้วยังไงก็อ่ะนิดนึงอะเนาะต้องมีโอกาสรอดนะครับ ได้มาแปดคิวแล้วนะครับ นี่เนาะเขาก็ทำบนเนาะ เลือดน้อยไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะครับคือแค่ฟาร์ม creep creep lane creep ป่าเนี่ยแป๊บเดียวนะครับเลือดเต็มละ ดูดเลือดแรงมากนะทุกคนดูดทีเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเกือบสามร้อยนะครับดูดแรงมากทุกคน อันนี้น้องเขาจะเน้น up ไปที่ skill สองนะครับ อ้าวแล้วฟลอเรนติโน่ครับเข้าไปลำยันบาแลกเลยนะ <laughs> เหมือนจะใจร้อนอะไรสักอย่างนะครับเข้าไปลำสุดเกินโอ้โหแล้ววิบ ไม่รอดนะครับไปยืนคนเดียวไง แต่ดูการเงินตรงนี้นะครับก็สูสีก็เคนเลยนะ เคนก็เล่นแบบ ไม่ค่อยโผล่ map อะถ้าดูใน map นะครับจะไม่ค่อยโผล่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีช็อตพลาดเหมือนกันเนาะ อาจจะต้องรอดูช็อตพลาดนะครับ ก็ เหมือนอีกฝั่งเขาจะโซนเอา dark เลยนะทุกคน แต่ไปไม่ได้ไงเคียวยัง reset อยู่นะครับแล้วก็ เลือดของเพื่อนเนี่ยก็ยังไม่พร้อมด้วยนะครับ ตัวนี้อาจจะเสียนะครับมังกร Dark Slayer เนาะ คลิปอาจจะ lag นิดนึงนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า น้องเขาเนี่ยอัดมาด้วยที่เฟรมเนี่ยไม่ใช่หกสิบเฟรมนะครับแต่ก็พอดูได้เนาะ โทรศัพท์น้องเขาก็ อาจจะ เล่นมานานแล้วมันร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ จะมีช่วงกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่รวมๆแล้วเนี่ยเราก็ยังดูรู้เรื่องอยู่นะครับ พอได้ spear เสร็จปุ๊บเนี่ยจะขึ้นเป็นเกาะสะท้อนนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า เซตไอเทมค่อนข้างแปลกนะ มีเลือด มีเคียว มีเกาะพร้อมเลยนะครับ เป็นเซตที่เรียกได้ว่าถ้า หนึ่งหนึ่ง นะทุกคนเอาลงยากมากๆนะครับ จริงๆเกมนี้ สองหนึ่ง ก็ ชิลๆอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ถึงขั้น ห้าหนึ่ง เนี่ยผมว่าน้องเขาก็สู้ได้สบายนะครับ แต่ช็อตนี้ก็ต้องถอยก่อนนะ เพราะว่าเพื่อนเขาไปพลาดกันนะเนาะ ตายสามแลกสองนะครับ ซึ่งไม่คุ้มเลย แล้วเลนล่างเนี่ย ดาร์กก็ดันมาด้วยนะครับ ก็ต้องถอยไปทำเลนก่อนนะครับ เวลาเราเล่นเราก็ต้องอ่านเกมด้วยนะ ไม่ใช่แบบเออจะเข้าอย่างเดียวเจอแล้วเข้านะครับ เนี่ยถ้ามันพลาดมาอย่างเงี้ยอ่ะถ้า น้องเขาตายไปอีก กาลีตายไปอีกเนี่ย แล้วเลนล่างยังไม่เคลียร์เนี่ย อาจจะเสียบาแลกล่างได้นะครับ เวลาเราจะเล่นก็พิจารณารูปเกมด้วยนะครับ ผมฝากไว้ตรงนี้เนาะ แต่ตรงนี้ก็เอาจริงๆน้องเขาเล่นด้วยความรอบคอบนะเนี่ย ถ้าไม่ชัวร์ก็จะไม่เล่นนะครับ โอ้โห อันนี้ ต้องแบบ buff ฟ้า คือห่วง buff ฟ้า ขอเหอะอย่าโดนลัดนะครับ อาลีก็ล่วงลงไปแล้ว ฟอเรนก็ล่วงลงไปแล้วครับผม ต้องถอยเลยนะครับ จังหวะนี้ โอ้แล้ววิปอยู่ไกลมากนะครับ อ่า ก็บอกเพื่อนนะว่า โอ้โห ตั้งใจเล่นหน่อย เดินหลุด map หลายรอบเหลือเกินนะครับ โอ้โห แล้วอลิสแบบไม่ได้ออกของแท้งด้วยนะครับ เล่นเป็นสาย damage อะเนาะ เวลาโดนเข้าเนี่ย ถ้าถึงตัวเมื่อไหร่ก็ตายได้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ได้เป็นเกาะสะท้อนมาแล้วนะทุกคน ซึ่งไอเทมตรงนี้เนี่ยผมมองว่าน้องเขาออกตามเกมนะครับ เกมไหนที่รู้สึกว่าเออยืนยากแบบนี้เนาะก็จะ ออกผสมผสมมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าโรมเป็นตัวยืนเนี่ยอาจจะได้เห็นเป็นดาบแดงอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เน้นออกของแก้เกมนะครับแต่ตรงนี้ครับเจอเคนนะครับ ชิวๆเลยครับผม โดนปิดไหมโอเคเพื่อนมารับทันนะครับ ได้เคนแล้วครับวิปก็อุ่นใจขึ้นนะ มีโอกาสโดนลวงน้อยนะครับ เหลือแค่บัตแล้วแหละ ก็ หาตำแหน่งยืนให้ดีๆก็พอนะครับ แล้ว ก็อสเลเยอร์ก็ใกล้เกิดแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นมาทำบนสูงนะครับ แล้วก็จะลงไปเล่นด้านล่างนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ตึงพอสมควรนะครับ สกอร์มาสูสีเลยนะครับ อีกประมาณ ยี่สิบ วินะครับ ก็จะขึ้นแล้วเนาะ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ จะทำให้บนสูงนะครับ โอเค บนสูงแล้วนะครับผม น่าจะลงไปด้านล่างแล้วนะครับทุกคน ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ แล้วช่วยกันดันเมนต์มาเนาะว่า patch ปัจจุบันเนี่ยอยากดูฮีโร่ตัวไหนมากที่สุดนะครับ ผมก็จะเอาฮีโร่ตัวนั้นเนี่ย พยายามหาให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนนะครับ ก่อนไปก็เอา buff ฟ้าก่อนนะครับ เพราะว่า late game ใช้เปลืองมากนะครับ mana นะตรงนี้ยังไงครับ จริงๆเพื่อนเขาเนี่ยสามารถโซนได้สูงกว่านี้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเหมือนจะเป็นฝั่งโดนกดดันตำแหน่งมากกว่านะ ยังดีนะที่ก๊อตเกิดฝั่งตัวเองนะครับ เหมือนจะเล่นแล้วแหละนะครับ เข้าไปปุ๊บ ชิงไป บัตก่อนนะครับ แล้วเข้าไปวีล่า เข้าไปวีล่า ยังชิงอยู่ เข้าแอนเน็ตครับ เข้าแอนเน็ต เหลือตัวอะไร โอ้โห สลิม แล้วกาลี เหลือเคนนะครับ เอาแล้วไง โห แล้วแบบนี้ อ้าว โผล่ตัวแล้ว โผล่ตัวแล้วยังไง วิบ ยังไม่ได้นะครับ เหมือนเมื่อกี้เพื่อนไม่ได้อยู่กันหมดเลยนะ เฟอร์เรนบอกกาลีดีวะ <laughs> เล่นยากมากนะครับ คือจะหาจังหวะเข้าเนี่ย มันต้อง รอให้เพื่อนเราเนี่ยโดนก่อนนะ ทำให้อีกฝั่ง อยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยอาบิโลก็จะเล่นง่ายนะครับ แต่ตรงนี้กาลีสาด ulti มาครับ ได้ไหม ได้ไหมเคน ทีเดียว โอ้โห ไม่ตายว่ะ ยังรอดอยู่นะครับ อ่ะโอเค เกิดมาใหม่ตรงนี้ครับ ก็ยังพอแก้มือได้อยู่นะครับ เกิดมาปุ๊บก็มาเอาฟ้าก่อนเลยนะครับ signature นะ ต้องมี buff ฟ้าเท่านั้นนะครับของตรงนี้ก็พอที่จะสับเกิดสับเคียวแล้วนะทุกคน ต้องรอดูครับว่า เราจะเห็นน้องเขาสับสามชิ้นหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เออแต่น้องเขาออกเคียวมาแล้วอะเนาะ อาจจะสับสองชิ้นนะครับ แข็งก็เกิดนะ ก็รอดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ มาโซน หลัง buff แดงนะครับแอนเนต ulti แล้วนะครับ รอ ulti แอนเนตหรือเปล่า สลิมหอกมาครับ และเคน น่าจะได้ครับคิวนี้โผล่ตัวแล้ว เรียบร้อยครับโอ้ยแล้วโดน วีล่า stun นะครับ โอเคก็แลกกันไปเนาะ หนึ่งแลกสองนะครับผมกลับไปรี ตัดภาพมาตรงนี้นะครับ น้องเขาใกล้จะเกิดแล้วทีมก็ตัดสินใจเอาก๊อตนะครับ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ผมว่าช้าอยู่นะ แต่ด้วย damage ของวิปนะครับ มีโอกาสที่จะได้ก๊อตเหมือนกัน แต่ตรงนั้นไม่มี punish นะครับ อย่าบอกนะว่าอ่าโอเคครับ ยังได้ก๊อตอยู่ ถือว่าสวยเลยนะครับช็อตนี้ และน้องเขาเข้ามาพยายามจะ โอ้โหสลิม แรงมาก โอเค ยังดูดเลือดทันอยู่นะครับ เอาแล้วเจอเคนนะครับ เคนเล็งน้องเขานะครับ อ่าแต่ยังได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่จบได้นะครับสามต่อหนึ่งผมว่ายังไงก็ไหวแน่นอนนะครับ โอเค จบแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมมองว่าน้องเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เคนโผล่เรียบร้อยครับ ยังไงก็ไม่รอดครับ สามหนึ่ง พร้อมแวนการ์ดหนึ่งตัวนะครับ จบไปนะครับในเวลา สิบเก้า นาที สิบห้า วินะครับ ก็ถือว่าตรงก๊อตเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะว่าตรงนั้นนะบัตเตอร์ไฟมันอยู่เนาะ ถ้ามันลาดดาร์กได้เนี่ยเกมก็อาจจะยืดเยื้อไปอีกนะครับ หรือไม่ก็ถ้าไม่ดีตายหมดอาจจะแพ้ได้เลยนะครับ ก็เป็นช็อตวัดใจอะเนาะ ตรงนี้น้องเขาก็แบกเต็มที่แล้วนะครับ ฆ่าไปสิบกว่าตัวเลยนะทุกคน เกมนี้แบบโหเล่น เดินเกมให้ทำเพื่อทีมเต็มที่มากนะครับ ฆ่า สิบเอ็ด ตาย สี่ แอสซิสต์ สิบ นะครับ ประมาณนี้ครับกับการเดินเกมของ Billow อันดับหนึ่งนะครับสำหรับช่องทางการติดตามนะครับ น้องคนนี้เนี่ยก็ได้ฝากมาเป็นช่อง TikTok เหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ไปติดตามน้องเขากันได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเขามากๆนะครับ ที่ส่งคลิปมาให้คนดูในช่องผมเนี่ยได้รับชมกันนะครับก็ทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ